นี่เราก็ ต้องล้างไข่เป็นอันดับแรกนะคะ ให้ล้างไข่ให้สะอาด อย่างที่สองเรานำน้ำเปล่า4 ส่วน ลงไปต้มพร้อม กับเกลือ2 ส่วน ใส่จนคนไปเรื่อยๆจนมันละลายนะคะ แล้วเราก็นำมาพักทิ้งไว้ให้มันเย็น เขาบอกว่าใส่เหล้าขาวลงไปทำให้ไข่เค็มเราสีน่าทานยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะใส่เหล้าขาวลงไปหนึ่งฝานะคะ แล้วก็จะผสมลงไปในน้ำเกลือก่อนเลยค่ะ ค่อยเทใส่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่มันท่วมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใช้ถุงน้ำนะคะ ใส่ลงไปเพื่อไม่ให้ไข่มันลอยขึ้นมานะคะ และให้น้ำมันท่วมไข่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเขียนวันที่ให้รู้ว่าเราเริ่มดองวันไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันหลังที่สองอาทิตย์ผ่านมานะคะ ดองไข่ไว้ 2-3 อาทิตย์หรือเวลาที่เรากำหนดไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเทน้ำออกแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา เตรียมต้มกันเลยค่ะ แล้วคราวนี้เราก็จะเติมน้ำลงไปต้มนะคะ เติมให้ท่วมไข่นะคะ เราก็จะเตรียมต้มกันค่ะ เพื่อให้เป็นมืออาชีพหน่อยเราก็จะใส่สารส้มลงไปเพื่อให้เป็นแบบคราบ ขาวๆเหมือนตอนต้มเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะใส่สารส้มลงไปประมาณหัวแม่มือนะคะ ใส่ลงไปเลย ให้เป็นคราบขาวๆลงเปลือกไข่นะคะ เราก็จะเอาไปต้มกันเลย เดี๋ยวเราก็จะเปิดไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อไข่จะได้ไม่แตกนะคะ เมื่อต้มไข่เค็มเสร็จแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเรา พอเย็นแล้วมันก็จะเป็นสีขาวๆเคลือบ ไข่ไว้นะคะ เกิดจากการนำสารส้มมา ใส่ลงไปตอนต้มนะคะ นี่นะคะคือไข่ที่เรา ผ่าแล้ว มันเยิ้มน่าทานมากเลยนะคะ สวยมากเลย หวังว่าเพื่อนๆจะได้นำวิธีนี้ไปถนอมอาหารและได้ประโยชน์ในการทำนะคะ สวัสดีค่ะ